สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ข้าวปีนะครับ ว่าตอนนี้ข้าวปีท่านไหนที่เพิ่งเริ่มหว่านนะครับ แล้วเผอิญว่า เจอฝนนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าข้าวปีที่เราหว่านแห้งแล้วปั่นกบเนี่ย สามารถเจอฝนนะครับ ต่อเนื่องได้ หนึ่งถึงสี่ วันนะครับ โดยที่เรายังไม่จำเป็นต้องเอาน้ำออก มันก็ไม่เน่านะครับ ไม่เสีย แต่ถ้าตกติดต่อกัน สิบ วันนะครับ แล้วเราเอาน้ำออกไม่ทัน ข้าวจะเสีย ที่มันเสียเนี่ย ตอนตก สี่ วันแรกเนี่ย ข้าวมันเพิ่งจะ ได้รับน้ำนะครับ แล้วข้าวก็เพิ่ง แตกหน่อนะครับ หรือหลังจากที่โดนความร้อนจากใต้ดินอบนะครับ อบโดนน้ำแล้วเม็ดข้าวชื้น แล้วก็อบ อบเสร็จปุ๊บแตกหน่อนะครับ ตอนมันแตกหน่อเนี่ยเขาเรียกแตกตาตุ่มเนี่ย มันโดนน้ำขังไว้เนี่ยมันยังไม่เน่าครับ เสร็จแล้วหลังจากมันแทงหน่อจาวแหลมขึ้นมาจาก ใต้น้ำอันเนี้ยนะครับ ถ้าเราเอาน้ำออกไม่ทันภายในสามวันนะครับ ก็คือ ตอนแรกอะโดนฝนนะครับ วันที่หนึ่งเม็ดข้าวได้ความชื้น วันที่สอง เริ่มอบนะครับ วันที่สามเริ่มแตกตาตุ่มนะครับ วันที่สี่หน่อเริ่มโผล่นะครับ เสร็จแล้วหลังจากวันที่สี่หน่อโผล่เนี่ย ห้า หก เจ็ด น้ำต้องแห้งครับ ไม่งั้นเน่า ผมถึงได้บอกว่าข้าวถ้าเราหว่านแห้งโดนฝน สี่วันก็ไม่เสียไม่เน่า แต่ถ้าตกสิบวันเอาน้ำออกไม่ทัน คุณเตรียมตัวหว่านน้ำตมใหม่ได้เลยนะครับ วิธีการหว่านน้ำตมก็เหมือนที่บอกนะครับ ว่าอยากจะแก้ไข อยากจะซ่อม อยากจะ ทำใหม่ เพราะว่าสิบวันแล้วโดนน้ำฝนข้าวยังไม่งอกเลยนะครับ แล้วในในนาก็มีน้ำ ก็อย่างที่บอกว่า แช่ข้าวสองชั่วโมงจ้างรถมาปั่นนะครับ ก็คือปั่นเสร็จหว่านตามตูดได้เลยนะครับ จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วข้าวก็จะขึ้นดีกว่าการหว่านแห้งด้วยนะครับ อันนี้คือหนึ่งประเด็นที่ผมอยากจะเล่าแล้วก็แชร์ให้ฟังนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกที่เกิดปัญหากัน สบายใจได้ครับ ถ้าข้าวจมน้ำ สามสี่ วันไม่เน่านะครับ สำหรับคนที่เพิ่งหว่านนะครับ อ่า ตอนต่อไปนะครับ หลังจากข้าวขึ้นจากน้ำแล้ว นะครับ พ้นน้ำแล้วฝนตก ข้าวงามบ้าง ไม่งามบ้าง เฟื้อใบบ้าง ไม่เฟื้อบ้าง เราทำอะไรกันต่อ ดูเพี้ยไฟครับ อย่างแรกเลย และเราจะฉีดเพี้ยไฟ เราจะฉีดเพี้ยไฟรอบแรกแบบฟรีๆทำไมครับ เราก็ผสมยาฆ่าหญ้าไปด้วยเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียหลายต่อ นะครับ ก็คือฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดเพี้ยไฟบวกไปด้วยเลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จ เราก็ รอ นะครับรออะไรรอน้ำฝน นะครับฝนตกมาเต็มนาปุ๊บ หญ้ามันก็จะเริ่มอานเริ่มเหลืองเริ่มเน่าข้าวก็เริ่มฟื้นนะครับฟื้นเสร็จขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นคนปกติเห็นฝนเห็นน้ำก็จะใส่ปุ๋ยนะครับเหมือนที่ผมบอกแต่จริงๆแล้วผิดนะครับถ้าท่านใส่ปุ๋ยท่านพลาด เพราะถ้าท่านใส่ปุ๋ยตอนเนี้ย ข้าวท่านจะไปมีปัญหานะครับตอนตุลาก็คือมันงามจัดเฟื้อจัดนะครับปล่อยให้มันโตตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่ต้องไปฟังเพื่อนบ้านหรือคนข้างบ้านหรอกนะครับที่มาติติงว่าคุณหว่านหนาจังเดี๋ยวก็ล้มหมดหรอก คุณหว่านหนาจังเดี๋ยวก็ล้มหมดหรอก คุณไม่รู้อะไรถึงคุณจะหว่านหนาแต่คุณไม่บำรุงปุ๋ยตั้งแต่แรกเนี่ยยังไงมันก็ไม่ล้มข้าวแต่คุณไปบำรุงตั้งแต่สิงหาเนี่ย มันจะลดการล้มของข้าวได้ฉะนั้นย้อนกลับไปเลย ข้าวล้มเนี่ยคุณจะปลูกหนาปลูกบางมันก็ล้มนะครับ นอกจากน้ำมันจะประคองต้นข้าวไม่ให้ล้มนะครับคุณจำไว้นะครับแต่ถ้า ข้าวไม่ประคองต้นน้ำนะครับหรือว่า คุณหว่านต้นปีเนี่ย แล้วคุณไม่สามารถทำให้ข้าวแตกกอได้เนี่ย ซึ่งมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วในช่วงฤดูเนี่ยนะครับในปีเนี้ยพูดง่ายๆมันยากที่จะทำให้ข้าวแตกกอฝนมันไม่มาตามฤดูนะครับอย่าไปคิดเพ้อมากว่ามันจะต้องแตกกออย่างงู้นอย่างนี้คุณดูธรรมชาติก่อนนะครับว่าธรรมชาติเนี่ยมันเหมือนเก่าไหม นะครับมันก็ไม่เหมือน ทำไมผมถึงใส่ให้คุณใส่ข้าวเปลือก ใส่ข้าวมะลิให้หนาขึ้นคุณคิดว่าทุกวันนี้มันเหมือนเก่าไหม นะครับมันแตกต่างกว่าเก่าไปเท่าไหนนะครับเท่าไหร่ นะฝนมันมาตามฤดูหรือยังมันยังไม่มีอะไรมาเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญของการทำข้าวเนี่ยมันก็คือน้ำนะครับ ทุกวันนี้เราไม่สามารถทำผลผลิตได้เยอะเพราะว่าเราขาดน้ำนะครับแม้แต่การทำเปียกสลับแห้งเนี่ยเรายังทำได้ยากเลยถ้าเราไม่มีน้ำนะครับการจะใส่ปุ๋ยเพื่อให้ข้าวได้รับสารอาหารในเมื่อต้นข้าวมันก็แจ้แกนอยู่แล้วเนี่ย นะครับเรายังทำไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่มีน้ำที่จะหล่อแล้วใส่ปุ๋ยเห็นไหมครับอย่าไปคิดเพ้อเจ้อนะครับเพ้อเจ้อแบบโอ้โหเราไม่ได้ตู่ติดชลประทานนะครับเราอยู่แบบกันดารนะครับอยู่แบบพึ่งฟ้าพึ่งฝนนะครับฝนมันยังไม่ให้เราพึ่งเลยนะครับพูดง่ายๆฉะนั้น ก็ทำตามมีตามเกิดพี่พูดง่ายๆว่าตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรถ้าตราบใดที่ยังไม่เข้าสิงหานะครับยังไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้ข้าวมันโตตามธรรมชาติมันดูแค่แมลง นะครับ แมลงนี่คือเพี้ยไฟตัวเดียวเลยครับพี่เพี้ยไฟนะครับกับหญ้าแค่นั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปเริ่มบำรุงตอนไหนรู้ไหมครับ ถ้าต้นข้าว ต้นใหญ่ นะครับฟังนะครับต้นข้าวต้นใหญ่ ใบข้าวเริ่มใหญ่ นั่นแหละครับ หนอนผีเสื้อ หรือว่าผีเสื้อก็จะเริ่มมาวางไข่ นะครับเริ่มเกิดวงจรหนอน นี่แหละครับจังหวะที่พวกท่านควรจะจับควรจะดูถ้าใบข้าวยังเรียวยังเล็กอยู่เป็นใบเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็นแค่เพี้ยไฟนะครับเพี้ยไฟจะไม่ม้วนใบใหญ่จะม้วนแค่ใบเล็กๆใบเรียวๆนะครับ คุณจับพิรุธเลยนะครับฉีดแค่เพี้ยไฟกับหญ้า โตขึ้นมาจะใส่ยาหนอนใส่ยาแมลง นะครับคุณดูที่ใบข้าวก่อนใบข้าวใหญ่เราก็ใส่ใบข้าวไม่ใหญ่เราก็ไม่ใส่ นะครับอันนี้เราพูดถึงคนที่ข้าวงามนะครับไอ้ข้าวแจ้ข้าวแกนเนี่ยคุณก็สามารถใส่ได้เลยแต่ใส่พรมๆแต่ผมจะบอกก่อนว่ามันต้องมีน้ำนะครับ หลังจากที่ เราแก้เพี้ยไฟแล้วแก้หญ้าแล้ว ปัญหาต่อไปที่เราจะเจอนะครับ ก็คือรอน้ำฝน เมื่อเราได้น้ำฝนข้าวพุ่งข้าวโตใบข้าวก็จะเริ่มใหญ่ถูกไหมครับต้นก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นใบข้าวใหญ่ขึ้น แล้วผีเสื้อก็จะเริ่มมา นั่นไงนั่นแหละครับช่วงจังหวะนั้นแหละหรือพูดง่ายๆช่วงจังหวะที่เราจะใส่ปุ๋ยมันจะประมาณนั้นเลยครับเพราะว่าต้นเล็กๆเนี่ยเราจะไม่ใส่ปุ๋ยกันอยู่แล้วเพราะว่าใส่ไปเนี่ย ข้าวมันก็กินไม่หมดหรอกครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าข้าวมันเพิ่งผ่านแล้งมานะครับแล้วมันโดนฝนเนี่ยรากมันยังไม่เดินไกลเลยบางทีนอกปุ๋ยนะครับบางทีมันจะอานตายจากการไม่โดนฝนมาก็จะตายอยู่แล้วนะครับดันไปขยุกปุ๋ยอีกนะครับคราวนี้ก็ตายกันไปใหญ่นะครับ ก็หลังจากเราฉีดยานะครับใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาหนอนแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ปล่อยนะครับน้ำจะมีไม่มีถ้าน้ำมีก็เติมใส่น้ำไม่มีก็ปล่อยว่างไว้นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับก็หลังจากที่คนมีน้ำก็บำรุงนะครับคนไม่มีน้ำก็รอนะครับรอต่อไปไม่ต้องบำรุงไม่ต้องทำอะไรนะครับเก็บเงินของพวกท่าน ไว้บำรุงตอนกันยาตุลาพฤศจิกาดีกว่าครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าพฤศจิกาเนี่ย ช่วงข้าวออกรวงหรือตากเกสรเนี่ย ท่านจะต้องซื้อยา กันเมล็ดดำเมล็ดลายนะครับแล้วก็ปุ๋ยเกล็ด นะครับ ส่วนถัดลงมาท่านก็จะต้องซื้อยาพวกออติว่าบำรุงท้องในช่วงเดือนตุลา นะครับ และท่านก็ ไล่ขึ้นมาอีกนะครับในเดือนกันยาท่านก็ต้องเก็บตังค์ซื้อปุ๋ยรับท้อง นะครับ ซื้อซื้อยาฉีดหนอนกอนะครับหนอนม้วนใบ ฉะนั้นเก็บเงินของพวกท่านตรงนี้ ไว้บำรุงช่วงสิงหาไปแล้วดีกว่าไหมครับ ไม่ใช่ช่วงแรกๆเหมือนรูปที่ผมจะขึ้นให้เนี่ยนะครับถ้าต้นข้าวเป็นแบบเนี้ยก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับคอยดูแค่หญ้าแค่เพี้ยเหมือนที่บอก แต่ถ้าต้นข้าวใหญ่ นะครับ ต้นข้าวใหญ่ใบใหญ่ ท่านต้องฉีดหนอนกอหนอนม้วนใบให้นะครับไม่งั้น พวกท่านจะเจอปัญหาวงจรหนอน นะครับ ส่วนเชื้อราเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงแรกเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย เราไม่ได้ใส่อะไรนะครับดีแต่ฉีดหญ้า กับฉีดเพี้ยไฟนะครับเชื้อรามันไม่เกิดหรอกครับเพราะมันไม่มีตัวกระตุ้นยกเว้นฝนนะครับส่วนฝนมันตกลงมาปุ๊บเนี่ย ข้าวมันเป็นเชื้อราน้ำหมากจริงนะครับจากฝนใบมันเฟื้อมันงามงามเพราะยูเรียแฝงที่มาจากฝนกับดินที่เราไม่ค่อยได้ทำงามเกิดเชื้อราหลุมก็ปล่อยสิครับคุณเชื่อไหมว่าเชื้อราหลุมตรงนั้นมันจะไม่ลามไปไหนหรอกครับ ถ้าเราไม่ไปกระตุ้นเชื้อมันเราไม่ไปฉีดปุ๋ยเกล็ดเราไม่ไปใส่ปุ๋ยทางดิน เราไม่ไปฉีดพวกสารร้อน นะครับเพื่อให้มันบานหรือว่าลาม นะครับมันก็จะไม่ลามหรอกครับ และเดี๋ยวมันก็สลัดใบใหม่สลัดใบใบใหม่ขึ้นมาไอ้ตรงที่มันเป็นแผลเน่ายุบมันก็จะหายไปนะครับหรือว่าเกิดเป็นแผลเป็น นะครับ รอให้ข้าวฟื้นตัวจากฝนสลัดจากฝนก่อนนะครับคุณค่อยบำรุงคุณอย่าไปตาม สิ่งที่เราเคยทำมาสิครับ คุณเชื่อไหมบางทีคุณ บำรุงตอนกันยานะคุณยังได้ผลผลิตดีกว่าคุณบำรุงมาตั้งแต่แรกเลย นะครับผมจะบอกไว้เสมอว่าข้าวเนี่ยถ้าเริ่มใส่ปุ๋ยเคมีลงไปเมื่อไหร่ ยาเคมีก็จะเริ่มเสียเงินตามเท่านั้น คุณใส่แค่น้ำฝนหรือว่ารอแค่น้ำฝน ฉีดยาแค่เพี้ยไฟกับยาฆ่าหญ้าคุณก็จะเสียอยู่แค่นั้นแหละครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนมาถึงสิงหากันยาคุณบำรุงปุ๊บแมลงก็จะเริ่มมา ถามว่าถ้าเราไม่บำรุงมันก็ต้องบำรุงอยู่ดีแหละครับเพราะว่าใบข้าวเริ่มใหญ่แล้วต้นข้าวเริ่มใหญ่แล้วรากเริ่มหาอาหารได้ไกลขึ้นเราก็ต้องบำรุงต้องรักษานะครับ แต่ถ้าท่านไม่บำรุงท่านไปบำรุงตั้งแต่ต้นยังเป็นลูกก้าต้นเล็กๆอย่างนั้นท่านใส่ใส่บำรุงบำรุงเสร็จแล้วมาถึงตอนปลายๆท่านแผ่วท่านไม่บำรุง ไม่มีค่าอะไรเลยครับ ช่วงแรกบำรุงไปก็ได้แต่ต้นกับใบ นะครับ พูดง่ายๆว่าท่านเอาต้นไว้โชว์เขานั่นแหละนะครับก็คือว่าโอ้โหข้าวเจ้านี้สวยจังเลยงามจังเลย แต่ตอนท้ายกลับกลายเป็นเพี้ยกระโดดกินหนอนกอกินรวงขาวล้ม ข้าวดูไม่ได้เละเทะ นะครับ ไม่ใช่อันนี้คือ ทำคลิปมาเนี่ยก็สอนตัวเองด้วยแหละครับเตือนสติตัวเองเสมอว่ามึงอย่าบำรุงนะมึงอย่าบำรุงนะ มึงต้องอดใจรอก่อนนะ เพราะผมเคยบำรุงมาตั้งแต่แรกแล้วครับข้าวมะลิ ถ้าคุณไปดูใน Facebook คุณก็จะรู้ว่ามะลิสูงสองร้อยเซนติเมตรขึ้นไปเนี่ย ผมดูแลมาเจ็ดเดือนฉีดยารักษามาเจ็ดเดือนเนี่ย เหนื่อยนะครับสุดท้ายแล้วผลผลิตมันก็ได้ห้าสิบถัง นะครับ เพราะอะไรแรกๆต้นสวยทุกอย่างดีหมดเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราไม่รู้ไงว่ามันเป็นอะไร ผมจะบอกเลยนะครับเตือนไว้อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยนะครับก็คือพฤศจิกา ตุลา นะครับ กันยา คุณต้องฉีดเพี้ย กระโดดไพมีโทซีนนะครับ ไพมีโทซีนจะแก้เพี้ย เพี้ยหวี่ขาวนะครับ หรือพูดง่ายๆแมลงหวี่ขาวนั่นแหละครับ ใช้ไพมีโทซีนแก้ได้ เพี้ยกระโดดหลังขาวแก้ได้ แล้วก็เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ก็แทบจะหมดแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับข้าวปีนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนไปกว่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็รับชมรับฟังนะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ